วันนี้นะคะเรามาพบแมงกะพรุนหัวกระสุนวันนี้เราจะมาทำการกินยั่วเอกภาณุกันนะคะทุกคนใหญ่มาก
น่ากินอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องทิมมี่ไทม์ค่ะวันนี้นะคะเรามาพบอะไรเอ่ยทุกคนนี่แมงกะซุนหัวกระพุนเฮ้แมงกะซินหัวกระพันเฮ้แมงกะซุนหัวเอ้ยแมงกะพรุนหัวกระสุนเออถูกแล้วคือนี่เลย อะไรที่มันกำลังฮิตๆอยู่นะคะ เราน่าจะเป็นแบบว่าคนท้ายๆของโลกนี้แล้วที่ได้กินนะทุกคนวันนี้เราจะมาทำการกินยั่วเอกภาณุกันนะคะ ทุกคนสืบเนื่องมาจากคลิปครั้งก่อนๆทุกคนอาจจะไม่เห็นในคลิปก็ได้นะคะ ก็คือตอนที่ทีมเข้าคอร์สของยันเซเซบอมทุกคนรู้ปะมันกินอะไรไม่ได้เลย แต่ภาณุอ่ะเขาแบบยั่วแบบขั้นสุดอะทุกคนคือแบบชวนเข้าร้านอาหารชวนเข้าร้านบุฟเฟ่คือทำอะไรก็ได้ที่เรากินไม่ได้ทุกคนทีมเข้าร้านบุฟเฟ่ไปเพื่อกินกุ้งต้มอะแล้วแบบเสียประมาณแบบเป็นพันนะทุกคนเรื่องจริงแล้วคือกินได้ปริมาณเท่าที่เขากำหนดนะแล้วดูวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นภาณุกำลัง cutting อยู่เราเลยจัดเต็มแบบนี้เลยนี่ เข้าบ้านแป๊บ ภาณุ ไปไหนอะลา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 แมงกะซุนหัวกระพุน เออเอาตาอะไรก็เรียกไปเถอะ นี่ผมจัดมาแล้ววันนี้นะคะ เราจะมาทำ challenge กันกับสาวๆดีกว่าเออกินยั่วเอกภาณุใครยั่วได้ให้ภาณุกินเข้าไปแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ได้เงินรางวัลหนึ่งหมื่น ขอแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นที่ภาณุกินเข้าไปเพราะภาณุมันกินอะไรไม่ได้เลยนอกเหนือจากโปรแกรมคือคุณดูตอนที่ผมเข้ายอนเซดิคุณรู้ป่ะภาณุพาผมเข้าร้านบุฟเฟ่ราคาหัวละพันบาทซึ่งผมเข้าไปกินได้แค่กุ้งต้มในราคาแบบว่าในแบบปริมาณแบบร้อยกรัม
พันกว่าบาทเหรอ นิดเดียวเองอะดิ
ใช่ผมกินกุ้งต้มได้แค่ร้อยกรัมแล้วเป็นกุ้งตัวเล็กแต่ผมต้องเสียพันกว่าบาทผมแค้น
คืออะไรเอาคืนเหรอ
เอาคืนใช่เพราะว่าตอนนี้นางกินอะไรไม่ได้เลยอยู่ไหนภาณุใช่ละ ภาณุขี้อยู่ชัวร์เลยอะ ภาณุ
รอรอก่อนรอก่อน
ขี้อยู่ ผมมีแซลมอนด้วยทุกคนก็คือแซลมอนดองซีอิ๊วของโคเรียดองอันนี้อร่อยมากคือน้ำดองของโคเรียดองเขาอร่อยมากผมก็เลยแบบว่าเออมาจัดการเองนะคะแล้วก็ซื้อแบบแมงกะพรุนหัวกระสุนมาด้วยเพราะว่าทุกคนจะบอกว่าแมงกะพรุนอ่ะมันเป็นวัตถุดิบที่ทำยากมากก็คือแช่น้ำไปเหอะแช่อยู่อย่างนั้นก็เค็มอยู่อย่างนั้นก็เลยจัดมาแบบนี้นะคะมันง่ายดีแล้วก็มันกินได้ไวนะคะน้องอ่ะเสียงแบบน่าจะทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่สุดเลยคือเสียงแบบ คุยละเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่มันทำยากเราก็เลยจัดการซื้อของโคเรียดองมานะคะทุกคนนี่ ง่ายจบน่ากินแล้วก็อร่อยชัวร์ๆไม่ต้องไปนั่งลุ้นกันเองว่ามันจะเค็มหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นจัดมาแล้วนี่ภาณุวันนี้คุณกำลัง cutting และกินอะไรไม่ได้เลยผมบอกเลยว่าอันเนี้ยจริงๆแล้วมันอร่อยมากเป็นสิ่งที่คุณต้องชอบแน่ๆทุกคนคือจะบอกว่าภาณุมันจะชอบกินอะไรที่มันเป็น texture แบบกรุบๆกรอบๆเช่นแบบว่าข้อไก่แบบว่ากระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ย texture นั้นเลยภาณุซึ่งคุณกินไม่ได้ใช่ไหม
ครับ วันนี้ผมกินครบโควต้า cutting ผมไม่ใช่แบบการงดแป้งงดโปรตีนงดไขมันฮะผมก็กินปกติแค่เป็นอกไก่ข้าวอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้หิวอยากกินอะไรเลยนะ
จนกระทั่งเดี๋ยวคุณจะได้กินและได้ยินเสียงพวกเรากินคุณจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงจะน่ากินขนาดนั้นมีทั้งกระพุนหัวกระสุนเจ้าเหมินอันนี้ก็เด็ดเด็ดมากทุกคนจะบอกว่าปลาลื่นมากแล้วก็แบบน้ำดองอร่อยมาก
เอาจริงไหมคุณมายั่วมายั่วผมกินมันไม่ได้ฟุนหรอกคุณต้องมายั่วตัดต่อผมไม่กินอยู่แล้ว
ไม่ผมจะยั่วคุณผมจำแค้นนี้ได้
เป็นคนขี้แค้นแปลว่าเป็นคนรักจริงนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เกี่ยวอะไรกันอ่ะ
เอ้ ยจริง
เชื่อมโยงไปยังไงนะ
รักมากแค้นมากไงผมขอโอกาสตั้งกล้องก่อนได้ไหม
เข้าใจอยู่ ได้ด่วน มาค่ะทุกคน ได้ยินเสียงนี้แล้วไม่หิวเหรอ
ไม่เลยครับ เฮ้ย เหมือนเอเลี่ยนเลย
เขา เอ เอส อาร์ อยู่
เอาเหรอโอเค
ใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มากอะ มากอะ ขวดสุดท้าย ของแมงกะพรุน เก็บไว้อร่อย ต่อไปแซลมอน ตัวใหญ่มาก ต่อไปน้ำจิ้ม
อะไร อะไรวะ
น้ำจิ้มเขียว โอเค ลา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 แมงกะพรุนเอ้ยอะไรอะไร
เหล่มองไง
เฮ้ย ลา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  ยาใจมาสิแมงกะสุนหัวกระพุนแมงกะพรุนหัวกระสุน ว้าว ว้าว เฮ้ยโดนยัง
ยัง
เฮ้ย
หนึ่งหมื่นบาท
โดนยัง
ยัง
กลิ่นมันเป็นยังไง
กลิ่นมันเหมือนแบบ ของทะเลดอง
ก็ถูกแล้ว
ใช่มันเหมือนของทะเลดอง
ว้าวเซอร์ไพรส์ ภาณุฟังนะภาณุฟังนะ
อืม เฮ้ย อืม โอ้โหน่ากินอ่ะ
อร่อยมาก
<laughs> แต่เป้าหมายผมยิ่งใหญ่กว่าคุณทับทิม
เฮ้ย
วันที่หนึ่งธันวาผมก็ได้กินแล้วแป๊บเดียววันวันผ่านไปผ่านไปแล้วเนี่ยสองอาทิตย์แล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้อาทิตย์ที่สามแล้วเนี่ย
เขาไม่ฟังเขาไม่ฟัง จริงจริงพี่เอกจริง ของแค่นี้มาทำลายเราเลยได้เลย
ตอนนี้ผมกำลังจินตนาการว่าผมกำลังกินคุณอยู่
แซ่บมาก
อืม เชื่อได้ยินเสียง อือเสียงมันกรุบกรอบมากเลย อืม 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 อืม
เอาไหม มาลองแซลมอนบ้างชิ้นใหญ่มาก ว้าย อันนี้ภาณุน่าจะแพ้นะ
ใช่กินแล้วผื่นขึ้น
เราแพ้
เอาเหรอ
แพ้ทาง
อืม
อืม
เอาไหม
อืม หอมอะหอมแซลมอนเลยอะ อร่อยจริงปะเนี่ย หน้าเหมือนไม่อร่อยเลย อือหือ acting
อร่อยมาก สาหร่ายก็ชอบนี่
หอมแล้วถือว่าได้กินแล้วดม
อะไรก็อร่อยแล้วอะ
ผมรู้แล้วทำไมให้ผมอยากกินวัตทิม
อะไร
ให้เบกินแซลมอน
โอ้โห
ผมอยากกินเลยอ่ะ
ไม่น่าได้กินแล้วแหละเนี่ย
เรารู้ด้วยนะว่าไอเบสไม่กินแซลมอน ว้าย แฮนโรลแซลมอน
คืออะไรอ่ะ
หอมอ่ะ เห็นแฟนอยากเอาคืนก็ดีใจครับทุกคน แสดงว่าเขาในหัวคิดแต่เรื่องเราไงมันกินยั่วมันกินยั่วมันเอาคืนเอาคืนแสดงว่าเขาคิดแต่เราไงคนที่เขาอยากจะแก้แค้นเราวันๆเขาคิดถึงแต่เรื่องเรา
เฮ้ยต้องคืนเอาคืน โอ้ย
โดยเราไม่สนใจเขาเขาเป็นบ้า
โอ้ย
เอาไม่ใช่เขาก็คิดแต่เรื่องเขาไงเขาเองที่เขาจะร้อนรนรักเราคิดถึงเราแต่เราไม่ได้คิดอะไรเลยไงเ
เออ
เออ
ห็นป่ะทำไมเขาเหนื่อยเองรักเองบ้าเอง
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้คือได้หมื่นหนึ่งป่ะ
ไม่ใช่ประตูแมงกะพรุนหัวกระสุนเย่
ต้องเป็น ทานห้าพัน
อันนี้อะไรอะสาหร่ายอย่างเดียวเหรอ
สาหร่ายแกกินได้ใช่ไหม
สาหร่ายอย่างเดียวหรือมีแซลมอนด้วย
อืม
สาหร่ายเปล่า
สาหร่ายกินได้ไหม
แอบปงแอบป้อนกันด้วย
อุ้ ย
เฮ้ยถุงมือนั้นต้องไปเปลี่ยนเลยป่ะ
อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ
ไอ้
โอ้โห
อะไรอ่ะ
สาหร่ายทะเลลึก เจอคอมโบ
ของจะอร่อยแค่ไหนท้ายก็แพ้วินัยผมครับทุกคน
โอ้ย
ว้าว
แฮมเบอร์เกอร์หัวกระสุน คีเอท โอ้ my god มาดูคนสวยกินข้าวทุกคน เอามา
พี่เอกพูดเข้าไป ตรงนั้นควรจับปากขึ้นมา
เขาหิวมาจากไหนทุกคน เหมือนหลุดโขลงช้างแล้วหิวตะบะแตก เขาหิว เราหิวมากตอนนี้
อยากกินไหมทำจริง
ฮะ
อยากกินบ้างไหม
อยากกินแต่วินัยมันอยู่ในหัว
ถึงกับวางมือจากคอมมานั่งแซว
เออจริงจริง
เปลี่ยนคอนเทนต์ไม่เอาแล้ว ยอมเดี๋ยวครั้งหน้าผมว่ามันมีของอย่างหนึ่งที่คุณอะแพ้แน่นอน
ไปเอาไก่ผัดด้วยมะม่วงจากร้านข้าวต้มกินมาผมก็ไม่กิน
โอ้ อันนั้นเบเบอันนั้นเบเบเดี๋ยวเจอของจริง
เอาไก่ย่างจิรพันธ์มีทีไก่ย่างขโมงอูนิมาเลยคุณไปจ้างกับเฮียบาอูนิร้านหนึ่งผมก็ไม่กิน
โอ้ยยังไม่ใจ
โอ้
พูดแล้วนะ
เพราะผมจะกินนอกกล้องโดยคุณไม่รู้ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่กินแน่นอนฮะ
ถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้เปลี่ยนไปเอาแบบว่าตัดต่อมาทายดีกว่า
เฮ้ย
เอาแบบปิดตาตัดต่อลงมาทีละคนแล้วก็แบบให้เขาชิมแล้วให้เขาทายว่ามันคืออะไรไม่กินสักทีภาณุอ่ะเปลืองมากมากินเร็วแป้งมาลองเร็ว
ถึงกับ เออให้เบสเบสเบสอยากกิน
ตัดด้วยก่อนตัด
นี่สอง
ที่สุดลองให้เบส
เฮ้ยเบสมาลง
คนนี้
ชิม
ก่อน
แมงกะพรุนใช่ไหม
ใช
ใช่
เอ่อไป แมงกะพรุนหัวกระสุนแมงกะสุนหัวกระพุน
เออพูดดีนักอันนี้ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
แมงกะพรุนหนังกระสุน เจ็บปาก อ๋อ
หนึ่งสองสาม ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออ
อืม
คืออร่อยหรือไม่อร่อย
น้ำจิ้มนี่ดีมาก
ลองกินแบบไม่จิ้มก่อน
ทำถึงมาก แซลมอน
เอาเองเลยมา
มันน่าจะลื่นลงไส้ไปแล้วเมื่อกี้
นี่แล้วก็ออกมาอีกอ่ะไส้ยังไหวอ่ะเมื่อกี้
สไลเดอร์อะแซลมอนสไลเดอร์อะ
ใครเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้อ๋อ
อืม
คนนั้นเขาหิวจริงนะเนี่ยเขาเลยหาอะไรทำอยู่
เขาเดินวน เดินวน
อืม มาพร้อมยังไปเรียกแต่ต่อมาทีละคนคุณเตรียมไว้เลย
คุณตัดก่อนเร็วคุณตัด
คุณเตรียมไว้เลย
คุณตัดเป็นคำไว้ อืมอุ้ยสาหร่ายอร่อย พูดได้ไหม texture มันใหม่มากเลยอ่ะ
คุณว่าเขาทายถูกกันไหม
ผมมองว่าเขาอ่ะจะทายว่าแมงกะพรุนเว้ยแต่ถ้าเขาพูดว่าแมงกะพรุนหัวกระสุนคุณจะให้รางวัลกับเขาคืออะไร
จนแน่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นอาหารที่ฮิตอยู่
อืม
แต่ผมเชื่อว่าตัดต่อเขาไม่กินอะไรอย่างนี้
ใครมาก็ทาย เขาคงงงว่าเขาทำอะไรผิดอะ
เออ
มาเดากันว่าตัดต่อของคุณนะครับจะทายถูกว่าเมนูที่เขากินคืออะไร
ตาล คนแรกมาแล้วปิดตาแล้วปิดตาเดินลงบันไดมาเลย
เปียกไหมเปียกไหม
เปียกอยู่
เดินยกโยยกโยแก่มาก
ตาลมีหน้าที่กินแล้วก็ทายว่ามันคืออะไร
ผมกินได้ไหม
กินได้
ผมท้องไม่ดีนะเนี่ย
ได้
ครับปิดแล้วครับ
<laughs> ปิด
ก่อนปิดให้ทายก่อนว่าเป็นจำพวกอะไร
ใส่ถุงมือแบบนี้แสดงว่ามีการจับมีการทัช
ใช่
อาจจะเลอะมีน้ำไก่ทอดปะ
โอเคปิดตาเลย
ผมว่าไก่ทอด
นะฮะ
บอกว่ามีน้ำตอบไก่ทอด
น้ำมันไงทอดไม่สุก
แน่นี่กี่นิ้ว
ห้า
เฮ้ยทำไมถูก
เฮ้ยเขารู้ได้ไงวะ ไม่เห็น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 
อ้าปากรอเลยพานุมันดิ้นอ่ะ
เออเจ็บไปแล้วดึงตีนก่อน
เฮ้ยอย่าพานุ
คน
โอเคตายแล้ว
เอาดีดี
อ้าปาก
พี่เคยเห็นเดือนที่แล้วหรือสองสามเดือนที่แล้วใช่ไหมผมเป็นโรคกระเพาะเลยนะ
อุ้ยอันนี้อันนี้มันมีสารเคลือบกระเพาะด้วยมันดีหมอบอก
จริงเหรอ
มันจะมีเคลือบกระเพาะทำให้เราไม่เป็นโรคกระเพาะอ่าผมก็
อ้าไว้อ้าไว้อ้าไว้เอาลิ้นออกไป
กินสิ
มันคืออะไร
อ้าปากอ้า
มันดิ้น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 
เคี้ยวเคี้ยว เคี้ยว
รีบเคี้ยวมันยังไม่ตาย
อร่อยอร่อยอ่ะ
เมื่อไหร่จะหมด
คล้ายๆหมึกเลยอ่ะหมึกเหรอหมึกย่างเหรอ
คำตอบสุดท้าย
เอ็นหมึก
อ่าตอบว่าเป็นเอ็นหมึกใช่ไหม
ใช่ครับเอ็นหมึกเป็นคำตอบสุดท้าย
เป็นคำตอบที่ลองเปิดตาดู
โอ้โห เฮ้ยหัวกระสุนเหรอ
ใช่
อร่อยกินได้นะเนี่ย
อันนี้ของโคเรียดอง
ของโคเรียดองก็ปกติตาไม่กินของดิบไงก็เลยถามว่ากินได้แล้ว
แต่อันนี้กินได้อ่ะเขากินสุกกันไม่ใช่เหรอ
มันเป็นดองอ่ะอาจจะเป็นสุกแล้วก็ได้
ต้มแล้วแหละ
สุกอร่อย
ถ้าดิบไปกินมันน่าจะลื่นๆเลยป่ะเรียกคนต่อไปมาใครก็ได้ที่หล่อนคิดว่าเขาจะทายไม่ถูก
ไอไอ
ไปเรียกมา
โอเคอยู่เฉยๆมือไม่ต้องจับอะไรนะอ้าปากอย่างเดียวไอมีหน้าที่ทายว่าสิ่งที่ไอกำลังจะได้กินต่อไปนี้คืออะไรแค่นั้นเลย
เฮ้ยมันวิ่ง
คืออะไร
โอ้ยห้ามแอบดูนะมองไม่เห็นใช่ปะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยครับไม่เห็นอะไรเลยอะไรเลยอะไรเลย
โอ้ย ขอโทษขอโทษ พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมพร้อม
พร้อมแล้วก็อ้าปากเลย
อ้าก่อน
อาสุดอาสุด
อ้าปากอ้าในหมอดูหน่อย
เฮ้ย
เป็นโรคก็เนี่ยร้อนใน
ไม่ออกมา โอเคอ้าปากนะหนึ่งสองสามเอ้าเอ้าเอ้า
โอ้ย นี่นี่
อะไรอ่ะ
คืออะไร
ตาสั่งสอนอะไรน้องมา
เฮ้ย
อันนี้เข้ายาน
ใกล้จะจบบททีนี้ สวดมนต์รวบรวมพลังจิต ทุกคนส่งพลังให้
คืออะไร
คือเยลลี่ป่ะ
เยลลี่เหรอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวทายทีเดียว
อ่ะคืออะไรทายมา
ปลาหมึก
อ่าทายว่าเป็นปลาหมึกนะคำตอบสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคคำตอบสุดท้ายเฉลยนะคะเปิดตาได้ค่ะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะใช่เหรอ
อ้าว
อ้าวก็เมื่อกี้กินไปไม่ใช่
เมื่อกี้ผมรู้สึกมันใช่อันนี้แน่นอนอ่ะมันภาคเคแล้วมันจะนุ่มๆอ่ะแต่นี่มันแบบ
รู้ไงว่านี่นุ่มๆ
อันนี้แซลมอน crispy
ใช่แซลมอน
ใช่คือแซลมอน
เหรอ
crispy
ปลาแซลมอนหัวกระสุนรู้จักปะ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
อ๋อนึกออกแล้ว
โอ้โหนึกออกแล้ว
ใช่ใช่ใช่
คือแซลมอนหัวกระสุนไง
TikTok ดังอยู่
อ๋อใช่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 แต่มันแต่แต่เคี้ยวมันไม่น่าใช่อ่ะแต่ตอนเคี้ยวอ่ะไหนไหนลองชิม
อ่ะจะจับเหรออ่ะมือจะเลอะเลย
โอ้โหมือเลยแล้ว
นั่นสิจะป้อนก็ไม่เอาบอกแล้วมันจะกรอบ
มันมันคนละแบบเลยไม่ใช่เลยเนี่ยไม่ใช่ อันนี้มันแบบเคี้ยวแล้วคือนุ่มเลย
แล้วอันนั้นนะ
มันแบบหนึบหนึบอ่ะ
ก็อันนี้ที่ให้กินเมื่อกี้อ่ะ
ใช่เชื่อเอง
แล้วกินได้หมดกินได้หมดเลยอ่ะลองกินอีกใช่ป่ะ texture เดียวกันป่ะ
เหมือนกันเลย
เหมือนก็เหมือนเหมือนก็เหมือนเหมือนจบเหมือนกัน
โอเค
อืม
มาแล้ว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 เหยื่อรายต่อไป โอเคเลยไปไหน
ไปกลับมา
โอเค ตองไปยืนกอล์ฟซี่ คืออันนี้ไม่ยากมากง่ายๆเลยมีหน้าที่แค่เคี้ยวแล้วก็ทายว่ามันคืออะไร
โอ้โหเคี้ยวแล้วถ่าย
แต่ว่าถ้าเดี๋ยวพี่ใส่ปากอะรีบปิดปากเคี้ยวนะเดี๋ยวมันจะดิ้น
เฮ้ย
เดี๋ยวมันกระเด็นออกมาพร้อมไหม
ไม่
พร้อมหน่อย
พร้อมครับ
ทีละคนใครก่อนดี
เอาก๊อฟก่อนเลยผมเสียสละให้น้องเสียสละให้น้องผมเสียสละให้น้อง
พี่ตองอยู่คนแรก
ผมเสียสละให้น้องพี่อยู่คนแรกเลยพี่ฝั่งนี้
งั้นพร้อมกันอ้าปากพร้อมกันอ้าปากพร้อมกันค่ะสองคนพร้อมนะรีบงับนะภาณุมันดิ้นน่ะช่วยจำหน่อยดิ ก๊อฟอ้าปาก
อ่ะ
โอเคตองอ้าปากตองอ้าปากอ้าปากนะ
งับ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 
เดี๋ยว
พอแล้ว
เดี๋ยวเลย
ระวังมันดิ้นระวังมันดิ้น
มันกรอบจังวะ
ไอ้ก็เปิดปากดิ เคี้ยวดังๆเอส เอ็ม อาร์
เอามาเหรอ กรอบจังวะ
โอ้ยก๊อฟมึงใส่ไปไม้ไปในปากเลย
เขาเลือกยังหรอ
ยัง
คนแก่เคี้ยวนานได้นี่ ต่อไปเคี้ยวมาก
เคี้ยวไปจ้ะ
ยังเลย
เสร็จพรุ่งนี้ดูตรง
เสร็จละ
โอ้ยนานจังเลยก็
ลองทายพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
หมึกกรอบ
ไม่รู้
ตองคิดว่าเป็นหมึกกรอบแล้วก๊อฟคิดว่าเป็นอะไรอะ
มันคืออะไรวะ
texture แบบนี้
เห็ดหูหนูกรอบ
เห็ดหูหนู โอเคมาถ้างั้นเฉลยค่ะเปิดตา
เปิดจัง
ชาดา
อะไรวะ
รู้ป่าวว่าคืออะไร
อืมอ๋อแฟนผมกำลังอยากกินเลย รู้ปะเนี่ย
ไม่รู้
เปิดตาก็ยังไม่รู้แมงกะพรุนหัวกระสุนไง
แมงกะพรุน เคยเห็นอยู่ใน story
ตอนนี้ใคร
story พี่ทิม
ทำไมไม่ทายอ่ะอยากให้มันหนุกอ่ะ
ตัวพี่เสียใจ
อ๋อ ก็คือรู้ทำทรงเห็นแล้วยังไม่ตอบ โอเคไปไปซักคนต่อไปมา โอเคค่ะอันนี้กติกาง่ายมากเดี๋ยวพี่จะใส่อะไรบางอย่างเข้าไปในปากเรา
โอ้โหคำพูดน่าคำพูดคำจาน่ากลัวจัด
แต่ว่าเดี๋ยวแบบพอใส่เข้าไปอะรีบปิดปากรีบเคี้ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันดิ้น
โอ้โห
แล้วก็แค่ทายให้ถูกว่ามันคืออะไรแค่นั้น
อันนี้กรมอนามัยเข้าไหมอันนี้
ปลอดภัย
โอเค
ภาณุเฮ้ยมาช่วยจับหน่อยมัน
เฮ้ยอะไรปลาไหลปะเนี่ย
มันดิ้นอ่ะ อุ้ยอ้าปากเลยนะอ้าปากเลยนะโอเคนะ
หนึ่งสอง
แกะอ้าปาก
เรื่อน
เร็วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวปิดปากปิดปาก
เคี้ยวดังๆหน่อย เอส เอ็ม อาร์ พวกพี่จะเงียบ เงียบ เดี๋ยวพอเคี้ยวพอเคี้ยวเสร็จแล้วเปิดตาได้ทายแล้วก็เปิดตา
ว่าผมรู้ละอร่อย
รสชาติของดองแบบนี้
ถูกต้องเอาให้ได้ยังพี่
เคี้ยวเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
นับหนึ่งสองสามพร้อมกันแล้วทายแล้วเปิดตาเลย
อ่ะ
หนึ่งสองสามแมงกะพรุนหัวกระสุน ถูกป่ะหรือหรือว่าแม่งไม่มีหัวกระสุนวะ
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ กูกินอะไรเนี่ย
เปิดตาก่อน
เฮ้ยใช่เอาอะไรรายการอะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้
เอา โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับรายการครัวคุณต่อย
ไม่ใช่อันนี้ของอะไร
กี Epic โค้ดข้าววันนี้เราก็จบไปกับผีแมงกะพรุนนะครับวันนี้เหลือกันแค่สองคนนะครับอย่าลืมไปติดตามที่ช่องตรงนี้ด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าช่องอะไร
กด subscribe ไว้โอเคบ๊ายบายทิมมี่ไทม์